อ่าสวัสดีครับ วิธีการ cal เครื่องชั่ง AND นะครับ รุ่น อี เจ หกหนึ่งศูนย์ มันมีปุ่มสวิตช์ cal อยู่ด้านนี้ครับ คือปุ่มนี้ นะครับเนี่ย เนี่ยปุ่มนี้เลยครับ เราก็กดค้างไว้ แป๊บหนึ่งนะครับ จนหน้าจอขึ้นคำว่า cal ศูนย์นะครับ แล้วเราก็วาง กดปิ้นหนึ่งที รอนะครับ เรียกน้ำหนัก ขึ้น สามร้อย เราก็วาง สามร้อย เลย นะครับ อ่าเราก็กดปิ้นอีกทีมันศูนย์ตรงนี้มันก็จะหายไป อ่าขึ้น N N เสร็จเราตุ้มออกนะครับ แล้วกด unit หนึ่งที อ่าอันนี้เราก็ retest นะครับ วาง สามร้อย กรัมไป โอเค อย่างนี้ผ่านนะครับ ถ้าเกิดไม่ผ่านเราก็ทำการ recalibrate ซ้ำนะครับ มีปัญหาเรื่องซ่อมเครื่องชั่งนะครับ ทุกยี่ห้อติดต่อ Precisa ได้นะครับ เรามีทีมบริทีมช่างบริการถึงที่นะครับ ตรวจเช็คประเมินราคาฟรีนะครับ สวัสดีครับ